สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำมัทฉะลาเต้นมอัลมอนด์นะคะ ซึ่งสูตรของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรเพื่อสุขภาพค่ะ เราจะไม่ใช้น้ำตาลในสูตรนี้นะคะ แต่เราจะใช้ maple syrup แทนน้ำตาลค่ะ ประโยชน์ของมัทฉะและประโยชน์ของนมอัลมอนด์ก็มีมากมายนะคะ ประโยชน์ของมัทฉะนะคะ ก็จะมีวิตามิน A C E และยังมีสารที่ช่วยทำให้ชะลอวัยด้วยค่ะ ส่วนนมอัลมอนด์นะคะ นมอัลมอนด์ก็มีประโยชน์มากมายเช่นกันค่ะ จุดเด่นของนมอัลมอนด์เลยนะคะ ก็จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ รู้งี้แล้วเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีไม่กี่อย่างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือนมอัลมอนด์สูตรไม่มีน้ำตาลนะคะ น้ำแข็งค่ะ น้ำร้อน ผงชาเขียว แล้วก็ maple syrup ค่ะ ตอนแรกนะคะ เราก็จะผสมน้ำร้อน maple syrup แล้วก็ผงมัทฉะตีด้วยเครื่องตีขนาดเล็กให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะ เราจะรู้ได้ไงนะคะว่าผงมัทฉะเนี่ยเป็นผงมัทฉะที่คุณภาพดีนะคะ ก็เราก็จะดูได้จากราคานะคะ ถ้าผงมัทฉะที่คุณภาพดีก็ราคาค่อนข้างจะสูงหน่อยนึงนะคะ ตีทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ และนี่ก็หน้าตาของผงมัทฉะนะคะ ที่ตีเรียบร้อยแล้ว เข้ากับน้ำร้อนแล้วก็ maple syrup ค่ะ แล้วก็พักไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่นมอัลมอนด์ในแก้วที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ มัทฉะที่เราเตรียมไว้ค่ะ เทลงไปเลยนะคะ และนี่ก็คือ หน้าตา มัทฉะลาเต้นมอัลมอนด์ของเรานะคะ เป็นสูตรที่ดีต่อสุขภาพและก็อร่อยด้วยค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ และยังไงอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Amor In England ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย